เฮ็ดว่านเฮ็ดยาเฮ็ดอิหยังเฮาบ่มีทุนนำเขา
อืม อ๋อแต่รวมๆแล้วปีนี้น่าจะโอเคนะ
ได้
พอปีนี้ที่ที่ถามลุงท่านราคาบ่เคย
พอได้ โอ้ว่าหันขายบ่เคยขาดร้อยเด้อ
เออเขาก็ว่าซะนะ
อืมร้อยกว่า
นี่ลงมาแปดสิบหกสิบนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะต่อโลเนาะเอ้ยต่อถุงอะเนาะ
อืม แปดสิบ แปดสิบ จ้ะแปดสิบเดี๋ยวแต่เฮาอีดาขายได้แปดสิบเมื่อวานนี้เฮาค้าว่าขายไปได้กับบ้านที่เดแปดสิบอ่ะ
อืม
เขายี่มีพ่อค้าโทรมาหาเฮานะผู้ใดเอี่ยวเขาก็โทรมา
อืม
ส่วนมากเขาบ่ค่อยได้ไปนั่งดอกส่วนมากเขาก็พ่อ
มาลอกให้เขาพร้อมเดี๋ยวนี้เนาะต้องลอกแล้วก็ล้างฮาก
เออล็อกโอ้โอ้ยตาย
ใส่ถุงไปพร้อม
แม่ อันล้องเขาก็ไปล้างล้างเขาก็แต่งไม้คือเก่าใช้กำเข้ากำ
อืม เขากำใส่ถุง
กำละโลอืม
อ๋อเฮ็ดกำละโลละโลบ่
จ้า
อืม
ก็จะเฮ็ดไป
อันนี้ก็สิวานอีกรุ่นหน้าโอ้มันสิบ่ห่างรุ่นที่เราประเทศเนี่ย
บ้าน หืมหน้ามันที่ไรรุ่นบ่ทันตัวนั้นนะ
เออมันสิห่างหรือบ่ทันเนี่ยบ่
บ่มันห่างก็ประมาณอาทิตย์แบบว่าสิบมื้ออะเพราะว่าผักมันขึ้นแล้ว
อืม
เพราะต้องไปว่านหน้าบ้านด้านส่วนนั้น
อืมวานส่วนคนมันเนี่ยบ่
อืมส่วนนั้นนะส่วนนี้บ่ได้ว่านเฮียว่านส่วนนั้น
แล้วมันวานที่เก่าได้บ่เนี่ยมันบ่คือห้อมดอกบ่
ได อืมโอ้ก็หน้าบ้านเห็นบ่ละว่านแต่เที่ยวแล้วนะ
เออ
ที่ว่านอยู่นะเห็นบ่
อืมเพราะว่ายานมันคือกับหอมบ่คือหอมปลอมดอกบ่
ว่าน บ่บ่บ่ว่านตั้งหลายเที่ยวแล้ว
อืม
หน้าบ้านนะเห็นบ่
นั่นเห็นอยู่
อืมหน้าบ้านท่านโอ้ยตั้งหลายเที่ยวแล้วเรารอเขาไปปั้นให้ขันชั้นเลยว่านแล้วล่ะเขาบ่ว่าง
อืม
รอเขาไปปั้นให้ซื้อมื้อนี้อ่ะดีได้ไปอยู่ดอกว่า
อืม
ก็เวลาว่านน่ะก็อยู่ขยับมือออกเด่นทีหลายมันก็หนักบ่ค่อยดีดอกต้นมัน
อืม
เบา
มาต่ำสุดในมือละที่ถอดนะน้อยสุดนี่จากโล
ตะคุงบ่
จากถุงอ่ะเออ
โอ้ยมันบ่คาดยี่สิบตะเคียดอก
เนาะ
อืม
ยี่สิบอ่าสมมติยี่สิบโอ้มือละพันก็เป็นพันอยู่บ่ถ้าช่วงร้อยหันก็
บ่ที่ไปขายนี่มันก็ตกเข้ามือละสองพันกว่าบาทนะ
สองพัน เออสองพันกว่าบาท
เมื่อวานนี้ก็ส่งวานนี้สองพันสี่สองพันห้าเพราะว่ามันได้เอ่อเก้าสิบก็มี
อ่า
วาน
คือเฉลี่ยแล้วนะบ่
จ้า
บ่
จะเรียก็
เฉลี่ยใส่แล้วช่วงทึกแด่แพงแด่
อืม แมน
บ่ต่ำกว่ามื้อละสองพัน
บ่สองพันถ้ายังเฮาเฮาผ่อนบ่หลายเฮาก็มือละพันเฮาก็บ่คาดอยู่แล้วถ้ามือใดที่ว่าเฮา
โอ้ยห่างกันได้ เออถอนบ่หลายกับมื้อละพันก็บ่ขาดเนาะ
อืม
เห็นบ่รายได้ก็บ่ธรรมดาเนาะ
ก็ได้อยู่รายจ่ายเฮาก็หลายคือเก่านะ
มันดีกว่า มันก็ธรรมดา
อืม
อันใดมันก็รายจ่ายหลายคือกันหมดนะ
<laughs> ยามันนั่น
เออยาก็มีรายจ่าย
แม่
ข้าวโพดก็มีรายจ่ายเบิดเท่านะ
อันของหังหันนะเฮา
แต่หักแล้วมันเหลือเดี๋ยวนี้
เฮาเฮาบ่ค่อยมีหุ่นเฮ็ดมันของนั้นเฮา
อ๋อยังยังยังตัวนี้นะเดี๋ยวถ้า
อันตอนนี้เฮาหักแล้วเฮาเหลืออยู่
อันนี้สิบถุงพันห้านะ
จ้า
ถ้าพูดถึงหมด ไถ่อีก สามร้อยไถ่ปันตีละหกร้อย สองพัน
เอ๊ะวัง วัง
หดน้ำเบิดจากพัน ที่เหลือก็ได้กำไรอันนี้จากถุงแล้วเนี่ยเฉพาะแปลงนะ
อืม อืม แผงนี่มัน สิบ
ข้าว
สิบยี่สิบสามสิบ
สามสิบ
อืมไรเนี่ย
อืมไรนะ
อืม
แต่ว่ายังบ่เบิดเนาะยังบ่พอครึ่งเลย
นี่เด้เหลืออยู่นี่เด้นะ
อ่า ยังบ่ทันเบิดเลย
นี่เราบ่ทันได้ถอนนะรอบหน้าไปถอนหมูนี่เด้บัดเนี้ย
สามสิบถุง
ต่อไปเรื่อยๆของว่าหางก็บ่ได้คาดมือ
ก็เกือบสามหมื่นแล้วเดี๋ยวบ่
ก็ ก็ประมาณนั้นน่ะ
อ่าเกือบสามหมื่นแล้วเดี๋ยวนะถ้าเบิดนี่โอ้โหหกหมื่นน่าเห็นเนาะ
อืม
ไรหนึ่ง
มันก็ แล้วแต่ช่วงมันขึ้นมันลงดอกตอนนั้นนะ
ลงทุนก็บ่เท่าใด แม่นแต่ว่าการราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างว่านะ
อืม อืมราคามันขึ้นขึ้นลงลงเฮาคำนวณ
แต่ก็ว่าถือว่าเป็นโอรายได้ที่ดีอยู่เนาะดีอยู่
โทรศัพท์
ลูกค้าโทรมาสั่งละเอาจากถุงก็เมื่อกี้นะ สิบถุง ถุงละแปดสิบบาทโอ้ยปลูกเราบ่ต้องยานบ่ได้ขาย
บ่ค่อยบ่ค่อยบ่ย้านเลยเพราะว่า
อ่า
ค่อยมีคนซื้อของเขาอยู่แล้ว
มีมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว
จ้ะ
นี่กำลังใจ นอนเฝ้าอยู่นี่
<laughs> โอ้โหมาวะ
โอ้ซอยดีจังเลยเนาะเมืองเนาะ
<laughs> นอนเฝ้าเขาแล้ว
เออ
มีประโยชน์อย่างนั้นนะ
อันองครักษ์
รัก
อืม อ้าวนี่ก็มีคนมาจองแล้วถอดน้ำมันแล้วใช่
<laughs> อย่างนี้นะเมื่อวานคือกัน
สิบถุง อืม
แต่มื้อนี้ข่อยตีเขาได้เฮาก็บ่รู้นะ
เออยังไม่รู้ว่าราคาเนาะเขาจะให้เท่าใด
ถ้าถ้าขาดขึ้นเขาก็ตีให้เฮา
อยู่ที่ผักเขาไปพร้อมเนาะ
เออบ่อยู่ที่ราคาตลาดอ่ะ
อยู่ที่ราคาตลาด
อืม
อืม อ่าแต่แค่นี้เด้อเถอะเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณหลายครับ
อยู่ที่ราคา